สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผมปลื้มอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ The Golden Triangle Hangdong เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับสัตว์มงคลของจีนชนิดหนึ่งนะครับผม ซึ่งนั่นก็คือตัว ปี่เซียะนั่นเองนะครับผม ก็หลายๆท่านอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าปี่เซียะเนี่ยคืออะไรหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็เขาเนี่ยมีความต่างจากสิงห์แล้วก็พวกมังกรของจีนยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ เป็นยังไงไปฟังกันเลย เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรูปร่างหน้าตาของเขากันก่อนเลยนะครับผม ซึ่งตัวปี่เซียะนี่นะครับผมเขาจะมี ตัวเป็นสิงห์นะครับผม เสือก็ได้เนาะ แล้วก็มีหัวเป็นมังกรนะครับผม มีบางที่บอกว่ามีเขาด้วยเนี่ย อันนี้คือเขาเนาะ เขาเป็นกวางนะครับผม มีหางเป็นแมวครับ นี่ มีหางเป็นแมว แล้วก็ที่สำคัญเลย เขามีปีกนะครับผม นี่ครับ ปีก นี่ นี่มีปีก นี่ มีปีก สรุปก็คือเขาเนี่ยเป็น สิงห์นะครับผม มีหัวเป็นมังกร มีเขาเป็นกวาง มีหางเป็นแมว แล้วก็มีปีกนะครับผม สามารถบินได้ เป็นสัตว์แห่งสวงสวรรค์นะครับผม ถัดมาเราก็จะมาดูตัวตำนานของปี่เซียะกันนะครับผม ซึ่งตัวปี่เซียะเนี่ยมีบางตำนานเขาก็เล่าว่าเป็นเขาเป็นสัตว์แห่งสวงสวรรค์ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นปี่เซียะเนี่ยก็จะอยู่บนสวรรค์ แล้วมีวันหนึ่งปี่เซียะเขาก็เหมือนทำผิดกฎแห่งสวรรค์ฮะ คือเขาอะไปแบบเผลอขับถ่ายบนสวรรค์ ก็ทำให้แบบ เง็กเซียนฮ่องเต้เนาะ หรือ Jade Emperor เนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากครับผม ก็เลยทำการลงโทษน้องเขานะครับผม โดยการตีก้นนะครับผม แต่การตีก้นเนี่ยแรงมากๆจนแบบว่ารูทวารน้องเขาหายไปเลยเนี่ย แล้วก็เง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยก็ได้สั่งน้องเขาไปว่า ต่อจากนั้นไปเนี่ยจะกินได้แค่เงินแค่ทองนะครับ หรือกินเครื่องประดับ จะไม่สามารถกินอย่างอื่นได้อีกนะครับผม ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมน้องเขาถึง กินได้แค่เงินแค่ทองอะไรเงี้ย แบบหิวแต่เงินแต่ทองเงี้ยนะครับผม บางตำนานก็เล่าว่าตัวปี่เซียะเนี่ยเขาเป็นลูกคนสุดท้องของราชามังกรนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ย ก็มีอยู่วันหนึ่งก็ด้วยความที่เป็นลูกคนสุดท้องใช่ไหมก็แบบซนอะไรเงี้ยเขาก็แบบไปเล่นบนแบบเหมือนคล้ายๆเป็นที่เก็บของมีค่าละกันของแบบว่าราชามังกรเนาะ แล้วก็เขาก็เผลอทำ ของรักชิ้นหนึ่งของราชามังกรเนี่ย แตกเสียหาย เออทำพังนั่นเองเล่นจนแบบซนเกินอ่ะ แล้วก็ทีนี้เนี่ย เอ่อพอราชามังกรมาเห็นเนี่ยเขาราชามังกรก็แบบโกรธมาก ราชามังกรก็เลยสาปนะครับให้ปี่เซียะเนี่ยกลายเป็นสัตว์เนี่ยครับกลายเป็นหน้าตาเป็นสัตว์แบบนี้เนาะแล้วก็เหมือนสาปให้แบบรูทวารหายไป แล้วก็เหมือนกับให้กินแค่เงินแค่ทองอะไรครับจะได้มาแบบทดแทนสิ่งที่เขาทำแตกเสียหายไป ก็เลยกลายเป็นว่า อ่าไม่ว่าจะตำนานไหนก็ตามเนี่ยก็กลายเป็นว่าปี่เซียะเนี่ยก็คือเป็นสัตว์ที่มีหน้าตาประมาณนี้แล้วก็แบบว่าหิวเงินหิวทองนะครับผมแล้วก็กินได้แค่เงินแค่ทองประมาณนี้ครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมบางที่นะครับผมเขาถึงให้ปี่เซียะนะครับผมมีการคาบเหรียญคาบเงินนะครับผมประมาณนี้ครับ ซึ่งจากที่ได้กล่าวไปทั้งหมดเมื่อกี้นะครับผมก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมคนจีนเขาถึงยกให้ปี่เซียะเนี่ยเป็นสัตว์มงคลนะครับผมซึ่งมงคลในด้านความมั่งคั่งด้วยนะครับผมเป็นสัตว์มงคลที่สามารถดึงความร่ำรวยมั่งคั่งเข้ามาสู่ครอบครัวหรือผู้ที่ถือครองปี่เซียะได้นั่นเองครับผมแล้วก็ ในบางที่เนี่ยก็ยังมีความเชื่อว่าปี่เซียะเนี่ยนะครับสามารถที่จะขับไล่ภูตผีปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆได้เช่นกันครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือที่ไปที่มาคร่าวๆของปี่เซียะนะครับผมของที่มาของน้องนะครับผมแล้วก็ หวังว่าทุกท่านจะได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆไปจากพวกเราในวันนี้นะครับผมก็ถ้า สนใจอะไรไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามก็ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนแล้วก็พบกันในครั้งหน้าครับผมบ๊ายบาย